ก็ได้เห็นแล้วว่าปัจจุบันนี้ กุลบุตรลูกหลานที่เข้ามาบวชเช่นปีนี้
ค่ะ
เรามีพระภิกษุอยู่จำพรรษา จากปีแรกอยู่กันแค่สองสามรูป
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ ก็มีพระอยู่จำพรรษาถึงสิบเอ็ดรูป
ค่ะ
สามเณรสี่
ค่ะ
แล้วก็ ปะขาวอีกหนึ่งรวมแล้วก็เป็นสิบหก
ค่ะส่วนมากเป็นชาวอิตาเลียนทั้งหมด
และส่วนส่วนใหญ่ด้วยเป็นชาวอิตาเลียนและยังยังหนุ่ม
ค่ะ
แล้วเขาก็มีความ มุ่งมั่น ตั้งใจ
ค่ะ
ในการที่จะอุทิศตน
ค่ะ
ปฏิบัติธรรมศึกษาข้อวัดปฏิบัติ ในหลักธรรมวินัย
ค่ะ
ในเรื่อง เรื่องศึกษาทาง บทสวดอะไรต่างๆนี่ก็แทบจะสวดได้ได้ ได้มากกว่าพระ
พระไทย
พระไทยด้วย
เหรอ
นะไม่ว่าจะเป็นปาฏิโมกข์ก็จบกันเกือบทุกองค์
ค่ะ เหรอคะอ๋อ
นะ อันนี้ แสดงให้เห็นว่าชาวอิตาลีนี้ เขามีศรัทธา
ค่ะ
แล้วก็มี ความใฝ่รู้แล้วก็ น้อมน้อมนำเอาเอาเอาคำสอน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น หลักหรือระเบียบเล็กๆน้อยๆหรือข้อวัดปฏิบัติเขาก็เอื้อเฟื้อแล้วก็ได้ใส่ใจ แล้วก็ จนทำให้เกิดเป็นสงฆ์หมู่ใหญ่ขึ้นในในท่ามกลางสังคม ของยุโรปนะ
ค่ะ